สวัสดีนะครับ ที่นี่สถานีนครลำปางนะครับ นี่คือนครลำปางนะครับสถานีรถไฟที่นครลำปางครับ วันนี้มาเที่ยวนครลำปางกับรถไฟนะครับกับรถไฟมารถไฟกับรถไฟนะครับ ประหยัดไม่ได้เอารถมาครับผม ก็มาดูบรรยากาศสถานีรถไฟนครลำปางนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ ตามมาดูนะครับสถานีรถไฟนครลำปาง ก็นี่จะเป็นในส่วนของ ที่จำหน่ายตั๋วนะครับที่จำหน่ายตั๋วของสถานีรถไฟนครลำปางนะครับ ก็รถก็ใกล้จะมาแล้วนะครับเนาะ เข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตารางการเดินรถนะครับการเดินรถของ นครลำปางนะข้อมูลการเดินรถต่างๆนะครับ ที่นครลำปางครับเนาะ ดูกันนะครับว่านี่ครับนี่คือ นครลำปางนะครับนครลำปางแห่งนี้นะครับ น่าจะดูภาพดูนะครับ สถานีรถไฟนครลำปางนะครับ เรานี้พามาบุก เมืองรถมานะครับเมืองรถมาของนครลำปางนะครับ ไปเยี่ยมชมบรรยากาศสถานีรถไฟนครลำปางกันนะครับ ก็กำหนดการเดินรถก็8:37นะครับ เป็นทางในวันนี้นะครับผมดูภาพรวมนะครับเนาะ นครลำปางเป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวก็ไปกรุงเทพเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่กรุงเทพนะครับเนาะก็วันนี้ก็จะ นั่งรถขบวน102นะครับ102เชียงใหม่กรุงเทพนะครับ แต่พนาชาแนลจะลงที่สถานีบางนาคจังหวัดพิจิตรนะครับ เยี่ยมชม สถานีรถไฟกันตรงนี้นะครับ นี่คือสถานีรถไฟนครลำปางนะครับ เวลาตอนนี้ก็อยู่ที่ 8:18 นาทีนะครับกำหนดรถก็ 8:37 นะครับ ที่พนาจะล่องวันนี้นะครับผม ดูบรรยากาศตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ของนครลำปางอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไก่นะครับ ไก่ขาวนะครับ ไก่ขาวหรือถ้วยกาไก่นั่นเองนะครับที่นครลำปางนะครับเนาะ บรรยากาศก็อยู่ประมาณนี้นะครับสถานีรถไฟนครลำปางนะครับเนาะ นครลำปางครับ นะครับ ที่เคาะระฆังเนาะเป้งเป้งเป้งนะครับ รถไฟนะครับ เดี๋ยวต้องรอรถขบวนมานะครับขบวนมาจากเชียงใหม่นะครับ ต้นทางเนาะ กำหนดการก็ถึงที่นี่ก็ 8:37 นะครับพนาชาแนลก็อยู่ที่ตู้ที่7นะวันนี้ครับ ก็รถยัง ไม่เข้าเทียบชานชาลานะครับ ส่วนรถที่หัวต่อที่ยังไม่ได้จองที่นั่งนะครับ ก็สามารถขึ้นไปนั่งได้ในตู้ที่3ที่นี่ แต่เราจองรถจะมาจากเชียงใหม่นะครับ จะมีรถพ่วงจากลำปางนี่ไปอีกหนึ่งตู้นะครับ อากาศโดยรวมของสถานีรถไฟนครลำปางครับ นครลำปาง station train station รถไฟลำปางครับเนาะ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับเนาะ
จะเป็นขอนห้าสักสี่ฝูงมันจะได้
ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นรถ ส่งน้ำมันครับก็เป็นสถานีใหญ่สถานีหนึ่งครับของภาคเหนือครับ ไปทางโน้นก็จะเป็นทางไปทางเชียงใหม่นะครับ ทางด้านทาง ขวามือนะครับทางไปเชียงใหม่นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นทางไปกรุงเทพมหานครนะครับเช่นนี้นะครับ แต่จุดปลายทางของพนาชาแนลไม่ได้ไปกรุงเทพครับ นั่งจากนครลำปางไปลงที่บางนาคจังหวัดพิจิตรครับ พามาเยี่ยมชมนะครับเนาะบรรยากาศดีๆที่สถานีรถไฟ นครลำปางครับ ตรงนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวพนาจะพาไปเก็บบรรยากาศบนรถไฟอีกทีหนึ่งนะครับตามมานะครับผม ตอนนี้ก็รถขบวน102นะครับ เชียงใหม่กรุงเทพนะครับก็ กำลังจะเข้าสู่ชานชาลาที่1นะครับของนครลำปางแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรถขบวนนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนตู้ที่3นี่จะรถพ่วงนะครับจาก สถานีนครลำปางครับจะพ่วง ท้ายไปอีกหนึ่งตู้นะครับสำหรับผู้โดยสารที่บางคนที่ได้ ตั๋วที่ตู้ที่3นี่ก็ขึ้นไปนั่งจับจองที่กันตรงนี้แล้วนะครับผม ส่วนที่กำลังจะ มาเข้าสู่ชานชาลาที่1นั่นคือรถจากเชียงใหม่นะครับรถเร็ว102นะครับผม ปลายทางก็กรุงเทพมหานครนะครับ แต่พนาชาแนลก็จะลงกันแค่อำเภอบางนาคจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็กำหนดการก็ 8:37 น.นะครับ จากสถานี นครลำปางครับ ก็กำหนดการก็จะถึงที่สถานีบางนาคประมาณ 2:30 น.นะประมาณนั้นครับขาดเหลือนิดหน่อยครับ นี่ก็รถไฟก็กำลัง เข้าสู่ชานชาลาที่1นะครับ เรามาดูบรรยากาศกันนะครับตรงนี้รถไฟก็เริ่ม เข้าสู่ชานชาลาที่1กันแล้วนะครับ ครับ ก็ค่อนข้างยาวครับวันนั้นมาก็ มี10ตู้นะครับ10ตู้ แต่วันนี้ก็ไม่รู้จะ กี่ตู้นะครับวันนี้เนาะในตู้ที่2ที่3ที่4นะครับ ก็รถก็จอดนะครับเดี๋ยวพนาพาไปถ่ายทำด้านในกันต่อนะครับผมวันนี้ก็รถไฟก็เคลื่อนขบวนออกจากสถานีนครลำปางแล้วนะครับผม ปลายทางก็เหมือนที่บอก ที่กรุงเทพมหานครนะครับ แต่หนุ่มพนาชาแนลก็จะลงแค่สถานีบางนาคนะครับผม ก็กำหนดการก็น่าจะถึงประมาณบ่าย 2 โมงนิดๆนะครับ ถ้ารถไม่เสียเวลาเนาะขาล่องนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ถ้าขาขึ้นวันนั้นรถเสียเวลาประมาณชั่วโมงนิดๆเลยนะครับ กำหนดจะถึงที่นี่วันนั้นก็ ตี 1:53ก็เสียเวลาไปประมาณตี 3เกือบตี 3ครับตี 2:58แบบนั้นท่านผู้ชม วันนี้ก็บรรยากาศเนาะบรรยากาศดีๆสถานีนครลำปางตรงนี้นะครับเนาะ นี่ก็ออกจากสถานีนครลำปางมาแล้วนะครับ
ข้าวเหนียวไส้อั่วหมูปิ้งไหมคะ
อากาศก็ประมาณนี้นะครับ สถานีที่จะรับส่งผู้โดยสารสถานีต่อไปก็จะเป็นสถานี แม่เมาะนะครับ เพราะ รถ ขบวนนี้จะ จอดแต่สถานีใหญ่ๆนะครับเป็นรถเร็ว 102 ครับเชียงใหม่ไปทางกรุงเทพครับ
ไหมจ๊ะ
สถานีเล็กน้อยจะไม่ค่อยจอดนะครับจะทำความไวได้อยู่พอประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าขบวน ท้องถิ่น เชียงใหม่นครสวรรค์ก็จะจอดสถานีเล็กทุกสถานีนะครับนั่นคือเวลาเที่ยง ครับออกจากลำปางนะอีกขบวนหนึ่งนะครับไปมาที่ลำปางเนาะ ก็เที่ยง2 นาทีนะครับอีกหนึ่งขบวนจากเชียงใหม่ไปทางนครสวรรค์นะครับนั่นคือรถท้องถิ่นนะครับผม ตอนนี้ก็ขบวนนี้ก็จะเป็นรถเร็วนะครับจากเชียงใหม่ปลายทาง กรุงเทพนะครับบรรยากาศก็ เมืองลำปางนะครับด้านข้างๆนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นชานเมืองลำปางนะครับ ครับเดี๋ยวพนาจะพามาเยี่ยมชมตอนไฮไลท์อีกทีหนึ่งนะครับว่า เป็นอย่างไรครับอันนี้จะเป็นคลังน้ำมันปตท.ของ คลังน้ำมันของใหญ่ที่สุดของนครลำปางครับคลังน้ำมันตัวนี้นะครับคลังปตท.ถ้ามารถยนต์ก็จะวิ่งผ่านเส้นทางเส้นนี้นะครับเส้นทางเส้นนี้ ตรงนี้ก็จะขึ้นทางไปทางนี้จะเข้าไปทาง จังหวัดตากกำแพงเพชรนะครับทางรถยนต์เนาะ แต่ถ้ามาทางรถไฟก็จะ ดิ่งมาทาง แพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกแล้วเข้าพิจิตรนะครับอีกเส้นทางนี้นะครับ เส้นทางรถไฟนะครับพนาชาแนลพามาเยี่ยมชมวันนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามช่วงไฮไลท์กันต่อไปนะครับขอบคุณครับ